สวัสดีครับ เรามาปลูกอะโวคาโดถือว่าเป็นการทดลอง ของอะโวคาโดนี้ปลูกในภาคใต้จังหวัดนราธิวาส ต้นที่แรกที่ผมปลูกก็เป็นสายพันธุ์ Thanh Bich ครับ ปลูกได้1 เดือนแตกยอดเลยครับ ผมซื้อมา2ต้น ต้นแรกนี่ก็แตกยอดอย่างดีครับ ผมไม่ได้กันแสลงไว้ครับแค่เอาใบไม้ปิด ก็เหี่ยวตามเวลา ไม่รู้ว่าเขาได้ปรับสภาพหรือเปล่าครับ Thanh Bich ต้นนี้ ดูในรูป โปรไฟล์ของเขาโชว์มาบอกว่าต้นที่ปลูกง่ายและปลูกพื้นที่ราบได้ ลูก ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในบรรดาอะโวคาโดครับถือว่าเป็น อะโวคาโดลูกที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ต้นที่สองครับ ต้นที่สองนะครับ ผมปลูก พร้อมกันครับ แต่ต้นนี้ จะมีปัญหานิดหนึ่งครับ ใครที่ชำนาญมีความรู้ทางด้านอะโวคาโดช่วยแนะนำทีครับ ต้นนี้ผมปลูกพร้อมกัน ดูใบแล้วเหี่ยวๆครับแดงเหลืองๆครับ นี่ก็ โค่น ไม่ได้ปิดครับ ประมาณนี้ ต้นที่สอง Thanh Bich เหมือนกันครับ มีปัญหาเริ่มมีปัญหา หรือว่ารากเน่า ก็ไม่ทราบสาเหตุครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่นี้ก็น้ำท่วมก็ น้ำ ถึงครับ เราไปดูสายพันธุ์อื่นต่อครับ ทั้งหมดก็มี7สายพันธุ์ นี่เป็นสายพันธุ์ แฮส เป็นสายพันธุ์แฮส สายพันธุ์แฮส ปลูกไม่กี่วันนี้เองครับพร้อมๆกัน ปลูกพร้อมๆกันครับ วันละต้นวันละต้นครับ เป็นสายพันธุ์แฮส มี ทางวิจัยปากช่อง บอกว่า ต้นแฮสนี้ปลูกได้แต่ลูกไม่ดกก็เพราะ พื้นที่ราบ แฮสนี้เป็นราคาสูงบรรดาอะโวคาโดครับราคาแพง แต่ต้องปลูกที่พื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลครับ สายพันธุ์แฮส เราไปดูต้นที่3ครับ1ทัดบี2แฮส ต้นที่3ก็ เป็น สายพันธุ์ พิงเคอร์ตันครับ ต้นที่3ก็เป็น สายพันธุ์พิงเคอร์ตัน ผมซื้อ ลูกกล้ายังเล็กครับ ต้นเสียบยอด ไอ้พันพลาสติกยังไม่ได้แกะออกครับ นี่ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ พิงเคอร์ตัน สามารถปลูกในพื้นที่ราบได้เหมือนกันครับ นี่คือการทดลองปลูกอะโวคาโดในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดนราธิวาส เราไปชม สายพันธุ์ที่ 4 2 3ต้นนี้เรากั้นแฉลงเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มีมาตรฐานครับ ทำแบบบ้านๆสายพันธุ์นี้ เป็นสายพันธุ์ปินเตอร์สัน สายพันธุ์ปินเตอร์สันครับ เราปลูกในเดือนพฤศจิกาวันที่ 15 ครับ ปินเตอร์สัน เราไปชมอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ ปินเตอร์สันก็ลูกดก ปลูกในพื้นที่ราบได้ ทางวิจัยปากช่อง แนะนำให้ปลูกครับ เราไปดู ไปชมอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ก็เป็นบูธ7บูธ7ก็เพิ่งปลูกเสร็จมาเมื่อกี้มันหมาดครับยังไม่ได้กันแสลงบูธ7บูธ7 ใบยังเล็กอีกครับ บูท7อีกสายพันธุ์หนึ่ง ตามมา มีอีกสายพันธุ์หนึ่งทั้งหมดก็เป็น อะโวคาโด ที่ผม ได้ สายพันธุ์7สายพันธุ์ครับ ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อกี้นี่เอง เป็นบัคคาเนีย ขอโทษครับที่ผมเขียนแปะนี้ไว้เพราะว่ามี7สายพันธุ์ผมก็ยังไม่รู้จักอะโวคาโดเท่าไหร่ครับ ลักษณะใบก็ แต่ละสายพันธุ์ก็ต่างกันครับ บัคคาเนีย บัคคาเนียนี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งครับตามมา อีกสายพันธุ์หนึ่ง อีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นสายพันธุ์ ต้องดูก่อนครับ สายพันธุ์คิวบา สายพันธุ์คิวบา ลูกใหญ่จะออกแดงคล้ายๆ Thanh Bich ที่แรกก็เป็นสายพันธุ์ Thanh Bich เขาผสมเกสรมาก็จะได้ลูกผสมครับเป็นคิวบา ลูกนี้ใหญ่เท่าๆกับ Thanh Bich ลูกใหญ่มาก แต่สายพันธุ์นี้ได้ผสมเกสรมา จะออกเป็นคิวบา ลูกใหญ่สุกแดง สวยครับ เพิ่ง สวยมากครับ เขากินปุ๋ย นี่ก็ผมปลูก ประมาณนี้ครับแล้วก็เอาหญ้ามากลบดินให้ชุ่มชื้นครับ สำหรับคลิปอะโวคาโด มีเพียงเท่านี้ วันต่อไปก็ผมจะมาอัปเดต การเจริญเติบโตของอะโวคาโดและวิธีการใส่ปุ๋ยใครที่ดูคลิปนี้ก็ ช่วยแนะนำผม คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับเพราะผมเป็น คนใหม่ที่ปลูกอะโวคาโดครับ ผมกำลังเรียนรู้แล้วครับ อะโวคาโด คิวบา เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ